สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้ามอสเซียนปลาเวลา7 โมงหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะมาตีกระดี่ หาปลากายปลาค้าวนะครับผม ก็เป็น25 กรัมนะครับ ตัวใหม่ของน้ามอสเซียนปลานะครับ คันก็เป็นใบสันนะครับของ S2 แล้วก็ชิโมโน่คูรูโดเคนะครับ จับคู่กันมา สายเป็น PE 1นะครับ ท่านใดก็ลองดูนะครับว่า จะเลือกใช้เหยื่อหนักเนี่ย 1.5 น่าจะพอดีแต่น้ามอสใช้ 1.0 นะครับ หมายก็เป็นท้ายชีนะครับธรรมชาตินะครับผม ยิงให้ยิงเจอนะปลาพวกนี้ ขึ้นดีนะครับส่วนมากจะเป็นปลากายนะครับจะกัดยากหน่อยก็อีกสัก ฝนตกนะครับก็จะเริ่มกัดแล้วก็มีปลาค้าวปลากายปนกันนะครับผมก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมไปครับ การตีปลาค้าวนะครับจะใช้กอเรียบพื้นนะครับผมก็มีโอกาสกัดทั้งช่อนทั้งกายทั้งค้าวนะครับปะปนกันไปอยู่ที่ว่าตัวไหนจะหาเหยื่อเจอนะครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกัน โดนครับ โดนแล้ว เราค่อยๆเลี้ยงมานะครับ ปลากายนะ นี่เป็นปลากาย นี่จ้องจะโดดนะ นี่ครับค่อยๆเล่นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้รู้เลยว่าปลากายนะครับ รู้สึกว่ามีน้ำหนักนะครับ ต้องใจเย็นนะครับเนี่ย ค่อยๆเย่อมาระวังโดด นะครับ จ้องจะโดดอยู่แล้วนะครับปลาพวกนี้ จ้องจะโดดขึ้นผิวน้ำนะครับเราต้องใจเย็น นะครับค่อยๆกดคันลากมา กดคันถูกับพื้นเลยนะครับลากมาแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะโดดนะครับ ถ้าโดดโอกาสหลุดมีเยอะนะครับเพราะว่าเป็นกระดี่ น้ำหนัก ค่อยเล่นใจเย็นๆนะครับลากมา เป็นปลาค้าว <laughs> ปลาค้าว ไม่ใช่ปลากราย ไอ้ค้าวนะครับ นี่ โอ้โห ไอเราเล่นใจเย็นนะครับนึกว่าปลากรายนะครับที่ไหนได้ปลาค้าวนะครับผมนี่นะครับโอ้โหมันกัดเหมือนปลากรายเลย เราก็ตั้งใจว่าเป็นปลากรายนะครับผมนี่ นะ ไอ้ค้าวนะครับค้าวน้ำชีนะครับกัดกระดี่25 กรัมนะครับดูชัดๆนะครับผม โอเค ไอ้นึกว่าปลากรายมันจะพุ่งโดดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไอ้ค้าวครับผมเต็มปากนะครับ ตัวนี้ประมาณโลกว่านะครับโลกว่าก็แรงดีเหมือนกันนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ นี่เป็นปลาค้าวนะครับผมเพราะว่าบ้านน้าก็ยังเยอะอยู่นะครับปลาค้าวยิ่งให้ยิ่งเจอนะครับตัวนี้ผู้แพ้มันจะเป็นต้องตายนะครับ เดี๋ยววันหลังเราไม่มีกับข้าวก็มาเอาใหม่ได้นะครับผมไปนะครับ ตัวไซส์โลกว่า นะครับ โลกว่าเลยแหละตัวนี้นะครับผม จริงแล้วนี่ครับ ไซส์โลกว่าไปครับผู้แพ้มันจะเป็นต้องตาย นะครับผม ก็ขายผลงานนะครับผมไม่ได้ขายชีวิตนะครับผม ปลาบ้านเราก็ยังมีอยู่นะครับมีอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะให้โอกาสเขานะครับได้เติบโตอีกทีนะครับผมไป โอเคนะครับ ขอบคุณครับติดตามผลงานนะครับกระดี่25 กรัมนะครับ